ตังขาพี่ตังขา
ถามถาม
อ๋อไอ้เรื่องพรรคร่วมจะไป ติวติวรัฐมนตรีครับ
อืม
จะไป ท่านรอง
แล้วมี <laughs> ยังไม่มีใครนัดมา แล้วฮะ สิบสี่วันวาเลนไทน์ นะ ไม่หรอกเรา เรา ก็ รู้อยู่ต่างคนต่างรู้อยู่แล้วว่าการอยู่รัฐบาลด้วยกันมันก็ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เหรอ ก็ ว่าไป ไม่มี ไม่มีปัญหากับใครเลยไม่ใช่ไม่มีปัญหากับพลังประชารัฐ
ท่านตีคะถามเรื่อง เรื่องวัคซีนนิดนึงค่ะเห็นเมื่อวานนี้ค่ะทางมหาดไทยเขาส่งหนังสือแจ้ง ท้องถิ่นนะคะว่า ยังไม่ให้จัดซื้อหรือรวมถึงเอกชนนะคะว่าการจัดซื้อล็อตแรกนี่จะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้น อย่างนี้คือเป็นคำสั่งที่ทางท้องถิ่นก่อนหน้านี้เขาก็เหมือนแบบเตรียมเงินไว้แล้วนี่คือ
ผมคิดว่าเป็นการทำความชัดเจนมากกว่ามั่งไม่งั้นก็เดี๋ยวก็เกิดความไม่เข้าใจกันไป ในวงกว้างนะครับ วัคซีน โควิดที่ ใช้อยู่ในโลกทุกยี่ห้อตอนนี้เนี่ย ยังอยู่ในการใช้แบบ อี ยู เอ คือสถานการณ์ฉุกเฉิน Emergency Use Authorization นะครับเพราะฉะนั้น ในแล้วก็แทบจะทุกวัคซีนก็ยัง ทำการ รวบรวมข้อมูล collect data นะ แล้วก็ศึกษาวิจัยอยู่ใน ระยะที่สามก็คือการใช้ในมนุษย์แล้วก็กำลังติดตามผลอยู่แต่ว่าเนื่องจาก การแพร่ระบาดที่มัน รวดเร็วมากแล้วก็มีคนติดเชื้อจำนวนมากเนี่ยเขาก็ ก็ก็เลย ยอมให้ใช้ในภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน คืออย่างน้อยรู้ว่ามันไม่เป็นอันตราย ต่อชีวิตมนุษย์ จนเกินที่ ที่เขาจะรับได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เขาแต่เขายังไม่สามารถบอกได้ว่าตกลงไอ้วัคซีนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยจะป้องกันการติดเชื้อได้หรือเปล่าเขาบอกได้แต่เพียงว่าเมื่อเมื่อฉีดไปแล้ว คนที่ได้คนที่ติดเชื้อจะไม่ทวีความรุนแรงขึ้นไม่ถึงตายไม่ถึงขั้นต้องไปเข้า ไอ ซี ยู นะฮะแล้วก็ เอ่อเมื่อโรคไม่ทวีความรุนแรงขึ้นเนี่ย การที่จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่แต่ว่า ไอ้ฤทธิ์มันก็คงน้อยลงแต่ว่ายังไม่สามารถยืนยันยังไม่มีการศึกษาไหนที่ยืนยันว่าฉีดแล้ว ไม่เป็น ไม่ติดเชื้อโควิดอันนี้ยังไม่มีเขาก็เลยต้องศึกษาต่อไป
แต่แต่ตัววัคซีนอย่างท้องถิ่นเนี่ยค่ะที่เขาเตรียมงบซื้อไว้เนี่ยอย่างหลายท้องถิ่นเลยอย่างเงี้ยค่ะคือตัวที่จะซื้อมาก็เป็นแอสตราเซเนกา
ก็ ซื้อไม่ได้
มัน คือก็
ซื้อไม่ได้
อ่า
ไม่ต้องถามต่อแล้วซื้อไม่ได้
คือต้องเป็น
เขาไม่ขายอ่าฮะ
อ่า
ใช่
อืมก็เขาไม่ขายไม่ดิวให้เจ้าอื่น
ทุกวันนี้วัคซีนที่มาขึ้นทะเบียนภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องขายกับ รัฐบาลนั้นรัฐบาลต้องออก อ่าอะไรอ่ะออก ใบรับรองออกก็ต้องขึ้นทะเบียนว่าใช้แบบสถานการณ์ฉุกเฉิน conditional conditional มีเงื่อนไข ทุกยี่ห้อฮะ
ท่านรองครับขอวนมาเรื่องการเมืองนิดนึงครับ เรื่อง วันนี้พรรคพลังประชารัฐเขาจะเสนอญัตติให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เรื่องอำนาจสสรเนี่ยจุดยืนทางภูมิใจไทยนี่
ไม่ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยที่จะยื่น
ไม่เห็นด้วยไง ก็ภูมิใจไทย สนับสนุนให้มีสสร ทันไหม
เอางั้น
ไม่เป็นปัญหามันนี่เรื่อง นี่ไม่ใช่เรื่องบริหารราชการแผ่นดินนี่มันเรื่องของการทำหน้าที่ ของ ปวงชนชาวไทยของตัวแทนปวงชนชาวไทยนะครับทุกคนมี เอกสิทธิ์ใน การ ใน ในทางของประชาธิปไตย ที่อาจจะไม่เหมือนกันได้ก็ไปว่ากันในเรื่องของโหวต
ถามมาเรื่องวัคซีนอีกรอบนึงค่ะเรื่องตัวแอสตราเซเนกาเนี่ยค่ะท่านท่านรองคะคือเอ่อคืออย่างบางประเทศตอนนี้เนี่ยเขาก็เขาก็พิจารณาว่าให้ยุติการฉีดแล้วก็สั่งซื้อไปก่อนเพราะว่ามันมีการแพ้ผลข้างเคียงเนี่ยค่ะอย่างประเทศเราถ้าเกิดเข้ามาล็อตแรกเนี่ยค่ะจะต้องมีการคัดกรอง
ซ้ายการเมืองขวาวัคซีน มีมีก่อนจะก่อนจะออกมาเนี่ยทางกรม
ที่จะทดลอง รอบประมวลผลจากการแพ้จาก ทั่วโลกตอนเนี้ย
ไอ้ ไอ้ประมูลคงไม่มีคือการขึ้นทะเบียนยาที่ไหนก็ตามเขาขึ้นจาก เอกสารข้อมูลที่ ผู้ผลิตได้ส่งมาแล้วก็มีการเทียบมาตรฐานเขามีวิธีของเขาอะนะครับ แล้วก่อนพอสินค้ามาถึงเนี่ยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะต้องนำนำวัคซีนเนี่ยไป ไปแยกแยะอะไรของเขานะเพื่อดูว่าทุกอย่างเนี่ยได้ เป็นไปตามมาตรฐานการผลิตที่เขาขอขึ้นทะเบียนมาหรือเปล่าเขาเรียก lot release นะไม่ใช่มาถึงวันนี้แล้วพรุ่งนี้ฉีดเลยไม่ใช่เขาต้องเอาเอาไป สร้างความปลอดภัย ให้ให้ให้มากที่สุดก่อนนะครับ เรื่องการแพ้วัคซีนมันก็มี เขาเรียกมี มีอัตราส่วนที่เขาจะดูว่ารับได้หรือไม่ได้นะครับ
ก็เตรียมเตรียมการ
เอาเอาให้มาถึงเมืองไทยก่อนดีกว่าเนาะเรา
ไทม์ไลน์จะมี
ทีละ step ทีละ step
ไทม์ไลน์จะมีขยับ เข้าขยับออก
สิ่งที่เราควรจะได้สิ่งที่เราต้องทำเราได้ทำหมดแล้วครับ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ถามไปอีกว่าแล้วเกิดเครื่องบินมันเสียแล้วทำยังไง ไปลงผิดสนามบินจะทำยังไงเกิดตู้แช่เสียจะเป็นไงมันมันไม่ เราก็ต้องขีดว่า นะออกใบสั่งซื้อแล้ว นะครับ จ่ายเงินมัดจำแล้ว นะแล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วว่า ประเทศจีน ได้อนุมัติการส่งออกแล้ว ประเทศจีนได้ขึ้นทะเบียนแล้วในการใช้วัคซีน ในสถานการณ์ฉุกเฉินประเทศไทยก็พร้อมที่จะขึ้นทะเบียน ในการใช้วัคซีน ใน มาตรฐานเดียวกันมันก็แค่นั้นเองเมื่อเช้าก็มี รายการ คุณดนัยก็ไปบอกว่า เมืองไทยยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน เดี๋ยววัคซีนมาจะใช้ไม่ได้ก็เนี่ย ที่ผมถึงบอกไงว่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องวัคซีนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลย นะครับมันคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือข้อมูลไม่พอเนี่ย แล้ว มีสื่ออยู่ในมือแล้วใช้สื่อเนี่ย พูดออกไปเนี่ยโอ้โหจะทำให้ประชาชนสับสน อลหม่านเป็นจำนวนมาก นี่เราจะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วก็อย่าอย่าเอาอะไรมากั้นดิใช่ไหม ประชาชน เรามีสุขภาพประชาชนเป็นเดิมพันประชาชนรอวัคซีนอยู่ ทุกคนหมอทุกคนแพทย์ทุกคนโอ้โหประชุมกันรู้ไหมว่าทุกเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเขาประชุมกันที่กระทรวงสาธารณสุขทุกเช้าจันทร์ยันอาทิตย์นะครับ ไม่มีใครที่ที่ที่ แบบทำเรื่องนี้เป็นเรื่อง เรื่องสนุกหรือเรื่องเล่นๆไม่ใช่โอ้โหซีเรียสกัน ผมขาวจะหมดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ขอความเห็นใจนะครับ จริงๆถ้าเป็นสื่อเนี่ย พอทราบข้อมูล จริงๆข้อมูลก็รู้เยอะนะ เมื่อวาน อุปทูตจีนมาพบนายก รายงานนายกว่า ทุกอย่างพร้อมหมดประเทศไทยจะได้รับวัคซีนล็อตแรกจากจีนภายในเดือนกุมภาพันธ์มันจะมีอะไรที่มันจะ solid ไป มากกว่านี้ใช่ไหม ก็ก็ควรจะต้องบอกว่าเออประชาชน ช่วยกันให้กำลังใจขอให้การผลิต จากโรงงานของเขาเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับขอให้การขนส่งราบรื่น นะทาง ดีๆการบินไทยก็ บอกเลยถ้ามีปัญหาปุ๊บการบินไทยพร้อม ส่งตู้ ที่จะ รักษาอุณหภูมิวัคซีนเนี่ยนะครับขนมาจากปักกิ่งมา ประเทศไทยเลย เนี่ยถ้า ถ้าทุกคนช่วยกันคิดช่วยกันทำ ช่วยกันคิดถึงปัญหาถ้ามีปัญหาแล้ว จะแก้ไขกันยังไงคิดกันล่วงหน้างั้นโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดมันก็น้อย แต่ตอนนี้คือความสำเร็จอยู่เบื้องหน้าแต่เอาปัญหามาขวางถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างงู้น มาถึงแล้วจะฉีดได้หรือเปล่า ฉีดแล้วเป็นยังไงไหมเชื่อถือเขาได้ไหมอะไรไหมอย่างนี้มันก็ไม่จบ แล้วก็ทำ ทำดีที่สุดอยู่แล้ว มีหมอที่ไหนจะเอาของไม่ดีมาให้คนไข้มันเป็นไปไม่ได้นะใช่ไหมจรรยาบรรณเขาก็ถือกันอยู่ โอเค
ได้เอาเอาเรื่องการเมืองอีกเรื่องได้ไหม คุณคุณคุณไพบูลย์ก็จะเสนอญัตติให้เลื่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนื่องจากเนื้อหามันหมิ่นเหม่สถาบันเนี่ยฮะทางภูมิใจไทย เตรียมโจ๊กเกอร์
รอรอฟังเขาก่อนดีครับ รอฟังเขาก่อนภูมิใจไทยเกี่ยวอะไร
ถ้ามันเขามันเลื่อนก็ทำให้การ
เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจผมเขาไม่ได้ไว้ไม่ไว้วางใจภูมิใจไทยใช่ไหม ผมก็ ไม่ต้อง ไม่ไม่ไม่จะอภิปรายเมื่อไหร่ก็ก็เมื่อนั้นนะฮะไม่มีปัญหาครับ ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีได้ไปทำงานอย่างอื่นได้ นะ โอเคครับขอบคุณครับ
เราเรื่องการเมือง
ทางฝั่งนู้นการเมืองฝั่งนี้วัคซีน